ตอนนี้เรามีทั้งหมดนะครับ 1 ตึกนะ1ตึกก็จะมี 3 ชั้น ชั้นที่ 1 ก็ออกแบบไว้นะครับเป็น VLAN 101 ชั้น 2 VLAN 201 ชั้นที่ 3 VLAN 301 นะครับ แล้วก็ในแต่ละชั้นนะครับก็จะมีคอมพิวเตอร์ PC คอมพิวเตอร์ PC มี Static IP ชั้นละ 1 เครื่องนะครับ แล้วก็ในชั้นที่ 3 เนี่ยก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ด้วย เซิร์ฟเวอร์ก็จะมี DHCP DNS แล้วก็เว็บนะครับ แล้วก็ออกแบบหมายเลข IP ไว้ แล้วก็เชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะครับ เชื่อมต่อเข้ากับ L3 Switch นะ อันนี้คือชั้นที่ 1 นะครับ ในส่วนหมายเลข IP นะครับ ก็จะเป็นชั้นที่ 1 ก็จะเป็นเบอร์ 11.51 นะครับ ชั้น 2 ก็จะเป็นเบอร์ 12.51 ไปจนถึงเบอร์ 254 นะครับ ซึ่งเป็น gateway เนาะ ในชั้นที่ 3 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 13 โอเค